ธรรมะสวัสดีไปยังคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง สำหรับพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนาของเรา นั่นก็คือเรื่องของ ปาราชิกสี่ ซึ่งเป็นข้อห้ามที่ร้ายแรงที่สุดในพระวินัยปิฎกนะครับ และเป็นสิ่งที่กำหนดความเป็นพระภิกษุ ของบุคคลนั้นๆด้วย คุณผู้ฟังครับคำว่าปาราชิกนั้นมีความหมายว่าผู้พ่ายแพ้ หรือ ผู้ถึงซึ่งความพ่ายแพ้ เปรียบเสมือนนักรบ ที่พ่ายแพ้ในสงคราม ไม่อาจกลับมาเป็นนักรบได้อีกต่อไป หรือเหมือนต้นไม้ที่ถูกตัดขาดจากราก ไม่สามารถที่จะกลับมามีชีวิตและเติบโตได้อีก การอาบัติหนัก หรืออาบัติปาราชิก จึงหมายถึง การขาดจากความเป็นพระภิกษุโดยสิ้นเชิง ไม่สามารถกลับมาบวชเป็นพระภิกษุได้อีกในชาตินั้น แม้จะลาสิกขาแล้ว กลับมาบวชใหม่ ก็ไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะได้ขาดจากภาวะแห่งความเป็นสมณะไปแล้วโดยสมบูรณ์ทุกประการ 1. เสพเมถุน หมายถึงการเสพสังวาสกับมนุษย์หรืออมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันหรือต่างเพศก็ตาม การกระทำนี้ ถือเป็นการทำลายพรหมจรรย์อย่างสิ้นเชิง เป็นการทำลายรากฐาน ของการประพฤติปฏิบัติธรรมของสมณะ การเสพเมถุนแม้เพียงครั้งเดียว ก็ทำให้ขาดจากความเป็นพระภิกษุทันที ไม่ว่าจะด้วยความเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตาม หากรู้ตัวว่าได้กระทำลงไปแล้ว ปาราชิกข้อที่สองคือลักทรัพย์ หมายถึงการลักทรัพย์ที่มีเจ้าของ โดยที่ทรัพย์นั้นมีราคาตั้งแต่1 บาทขึ้นไป เทียบเท่ากับ5 มาสกในสมัยพุทธกาล การลักทรัพย์นี้รวมถึงการขโมย การฉ้อโกง ทุจริตยักยอก หรือการกระทำใดๆ ที่เป็นการได้มา ซึ่งทรัพย์สินของผู้อื่นโดยไม่ชอบธรรม ด้วยเจตนาโกง เจตนาทุจริต การกระทำนี้แสดงถึงความละโมบโลภมาก และการเบียดเบียนผู้อื่น ซึ่งขัดต่อหลักธรรม และศีลของสมณะอย่างรุนแรง ปาราชิกข้อที่3ฆ่ามนุษย์ หมายถึงการฆ่ามนุษย์ฆ่าคน ไม่ว่าจะฆ่าด้วยตนเอง หรือใช้ให้ผู้อื่นฆ่า หรือยุยงส่งเสริมให้ผู้อื่นฆ่า หรือแม้แต่การทำแท้ง การกระทำนี้รวมถึง การทำให้มนุษย์ถึงแก่ความตาย ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดๆก็ตาม การฆ่ามนุษย์ถือเป็นบาปกรรมที่ร้ายแรงที่สุดในพระพุทธศาสนา เพราะเป็นการทำลายชีวิต อันเป็นสิ่งประเสริฐ และเป็นการสร้างวิบากกรรมที่หนักหน่วงอย่างยิ่ง ปาราชิกข้อที่4อวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีจริงในตน หมายถึงการกล่าวอ้างคุณวิเศษ ที่เหนือมนุษย์ที่ตนเองไม่มีจริง เช่นอ้างว่าได้บรรลุฌาน ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ หรือได้คุณวิเศษต่างๆที่เป็นโลกุตตรธรรม โดยมีเจตนา ที่จะให้ผู้อื่นหลงเชื่อและเคารพศรัทธา เพื่อหวังลาภสักการะ หรือเพื่อประโยชน์ส่วนตน การกระทำนี้เป็นการหลอกลวงผู้อื่นอย่างร้ายแรง เป็นการทำลายศรัทธา ของพุทธศาสนิกชน และเป็นการทำลายพระศาสนาโดยตรง เพราะทำให้คนเข้าใจผิดในแก่นแท้ของธรรมะ คุณผู้ฟังครับความสำคัญและผลกระทบของปาราชิกสี่ ปาราชิกสี่นี้เป็นเสมือนเส้นแบ่งที่ชัดเจนระหว่าง ความเป็นพระภิกษุกับความเป็นปุถุชน การอาบัติปาราชิกแม้เพียงข้อเดียว ก็ทำให้บุคคลนั้น ขาดจากความเป็นพระภิกษุโดยอัตโนมัติทันที ที่ได้กระทำกรรมนั้นสำเร็จ ไม่ต้องรอการตัดสินจากสงฆ์หรือผู้ใด การขาดจากความเป็นพระภิกษุนี้ ไม่ได้หมายถึงเพียงการสิ้นสุดสถานะทางสังคมเท่านั้นนะครับ แต่ยังหมายถึงการสิ้นสุดโอกาส ในการประพฤติพรหมจรรย์ ในเพศบรรพชิต ในชาตินั้นๆอีกด้วย ผลกระทบของอาบัติปาราชิกนั้นรุนแรง ทั้งต่อตัวบุคคล และต่อพระศาสนาเอง สำหรับตัวบุคคล ผู้ที่ต้องอาบัติปาราชิก จะได้รับวิบากกรรมที่หนักหน่วง ทั้งในปัจจุบันและสัมปรายภพ ต้องไปเกิดในอบายภูมิ คือตกนรกไปเป็นเปรตอสุรกายหรือสัตว์เดรัจฉาน เป็นระยะเวลานานแสนนาน ดังเช่นเรื่องราวของ โรรุวนรก ที่เราได้พูดคุยกันในก่อนหน้านี้ ก็มีกรรมบางอย่างที่ใกล้เคียงกับการกระทำที่เป็นปาราชิก เช่นการฉ้อโกงทรัพย์สินทางศาสนา หรือการฆ่าผู้อื่น สำหรับพระพุทธศาสนา การอาบัติปาราชิกของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง แม้ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ก็ส่งผลกระทบต่อความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนโดยรวม ทำให้เกิดความเสื่อมเสียแก่พระศาสนา ทำให้ผู้คนเกิดความคลางแคลงใจในพระรัตนตรัย และอาจทำให้ผู้คนห่างเหินจากพระธรรมคำสอนได้ ดังนั้นการศึกษาและการทำความเข้าใจในเรื่องปาราชิกสี่จึงมีความจำเป็นและสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ไม่ใช่เพียงสำหรับพระภิกษุสงฆ์ที่จะต้องระมัดระวังไม่ให้ล่วงละเมิดเท่านั้น แต่ยังสำคัญสำหรับพุทธศาสนิกชนทั่วไปด้วย เพื่อให้เรามีความรู้มีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับพระวินัย สามารถแยกแยะและพิจารณาการกระทำของบุคคลต่างๆได้อย่างมีปัญญา ไม่หลงยึดติดกับรูปลักษณ์ภายนอก แต่พิจารณาที่แก่นแท้ของการประพฤติปฏิบัติ และเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยรักษาพระพุทธศาสนาให้บริสุทธิ์และมั่นคงสืบไปครับ